ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายเนาะค่ะ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมทางช่องล็อกกิ๊ก ณ ตอนนี้อยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กอีกคือเก่า สายๆแหน่ เพราะว่าล็อกกิ๊กก็ทำงานเนาะค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลาเบรกเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กก็เลยจะเอาแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มมาวางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและติดตาม สำหรับ FC ของเซียนหนุ่มนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทางช่องล็อกกิ๊กกะจั่งใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัว สำหรับช่องน้องใหม่ยังคือเก่าเนาะค่ะ ยังบ่ค่อยคล่อง เว้ายังบ่ค่อยคล่อง บ่ปะติดปะต่อ อาจจะวกไปกวมมากะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ กะกราบขอบพระคุณอีกคือเก่าค่ะ ที่สนับสนุนโดยการเบิ่งคลิปของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ แล้วก็มาเว้ากันคุยกันผ่านทางคลิปทางช่อง YouTube ของล็อกกิ๊กเนาะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมีแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มมาวางคือเก่าเนาะ กะกราบขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็ฝากแนวทางของเซียนหนุ่มไว้อีกแนวทางหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของเซียนหนุ่มกันเลยค่ะ ของวันพุธนี้เนาะ เพิ่นให้มาแล้วค่ะ วันพุธกันยายน 2567 เจอกัน 2 ทุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ของเมื่อวานที่ผ่านมา เลขเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ กะแฟนคลับ FC ก็คงสิยังเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้เซียนหนุ่มคือเก่าเนาะค่ะ แบบเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้ว เลขบ่เข้าบ่ปังก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อน ณ ที่นี้ ขอให้แฟนคลับเซียนหนุ่มก็ยังต้องติดตามคือเก่าเนาะ อ้อนวอนนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ แฟนคลับของเซียนหนุ่มก็สิเหนียวแน่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันค่ะ เพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาแล้ว ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ วันที่ 11 วันพุธที่จะถึงนี้เนาะค่ะ วิ่งรูดมี 8 กับ 0 สองตัวหกหาง มี 84 04 85 05 86 06 ตัวเบิ้ล 88 กับ 00 สามตัวสี่หาง 804 805 806 แล้วก็ 880 เนาะค่ะ ค่ะ เลขทุกตัวนะคะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะ เลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุด แนวทางทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อน FC ที่กำลังติดตามทางช่องล็อกกิ๊กอยู่ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภในคลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมติดตามลาวพัฒนาเนาะค่ะของเซียนหนุ่มเนาะเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องและ FC ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ